สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การบรรลุธรรมเนี่ยบรรลุในอิริยาบถไหนก็ได้ ใช่หรือเปล่า แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรนะ มันการบรรลุธรรมเนี่ยหลายคนคิดว่าต้องนั่งหลับตานะทำสมาธิก็เกิดการบรรลุธรรม นะจริงๆแล้วเนี่ยการบรรลุธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นในอิริยาบถไหนก็ได้นะ ในครั้งพุทธกาลนะครับมีภิกษุรูปหนึ่งเนี่ย นะท่านก็กำลังจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นะเพื่อไปถามคำถามธรรมะนี่แหละนะขณะนั้นฝนตกนะท่านก็ไปยืนเฝ้าที่กุฏินะของพระพุทธเจ้าใช่ไหม พระพุทธเจ้ายังไม่พร้อมนะให้เข้าเฝ้านะท่านก็ยืนพิจารณาดูน้ำฝนอยู่นะฝนก็ตก ก็มีตาน้ำเกิดขึ้นใช่ไหม เรานึกถึงนะ ฝนตกลงสู่พื้นดินก็ดีนะตกลงสู่นะไอ้น้ำก็ดีมันจะมีเป็นตาน้ำนะเกิดยุบยับยุบยับขึ้นอ่ะ ท่านก็พิจารณาอยู่อย่างนั้นพิจารณาพิจารณาเกิดการบรรลุธรรมเนี่ยนะไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้หลับตาด้วยพิจารณาอย่างเงี้ย ก็เกิดการบรรลุธรรมขึ้นมา เห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ที่ อิริยาบถนะต้องนั่งสมาธินะหรือว่าเดินจงกรมนะท่านก็ยืนนิ่งๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นประจักษ์พยานในพระไตรปิฎกว่าการบรรลุธรรมไม่เกี่ยวกับการนั่งนะสมาธิหลับตานะลืมตาก็บรรลุธรรมได้ ก็ยังมีอีกนะเอ่อเรื่องเล่าหนึ่งใช่ไหมในตอนที่พระสารีบุตรเนี่ยยังเป็นปริพาชก นะท่านก็ได้ฟังธรรมนะจากพระอัสสชิใช่ไหมเนื่องจากว่าพระอัสสชิออกมาบิณฑบาต ท่านก็เห็นถึงความสงบนะความเป็นสมณะ นะความสงบของพระอัสสชิ ท่านก็ถามธรรมนะพระอัสสชิ นะว่าศาสดาท่านสอนอะไรอ่ะพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะ พระอัสสชิก็บอกว่าพระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา นะ พระอัสสชิแสดงธรรมแค่นี้นะพระสารีบุตรซึ่งฟังธรรมะอยู่เห็นไหม บรรลุธรรมเลย ไม่ได้อยู่ในท่านั่งสมาธิไม่ได้เดินจงกรมอยู่ นะแต่บรรลุธรรมเลย ก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับอีก ประการหนึ่งว่าการบรรลุธรรมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อิริยาบถนะ ยืนเดินนั่งนอน นะบรรลุธรรมได้หมด เพราะอะไรครับเพราะว่าครูบาอาจารย์นะบางท่านเนี่ยท่านก็เล่านะให้ฟังนะในเรื่องของการรู้ธรรมของท่านเนี่ยบางท่านก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธินะเจริญสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนา นะเมื่อ ฐานได้นะฐานที่ตั้งของจิตได้กำลังของจิตได้ นะก็เกิดการบรรลุธรรมขึ้นมาละประหารกิเลสสังโยชน์เหมือนกัน ก็แปลว่าการบรรลุธรรมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอิริยาบถ เราจะยืนฟังธรรม ยืนพิจารณาธรรม จะนั่งสมาธิหลับตาพิจารณาธรรมเจริญสติภาวนาเจริญสติปัฏฐานสี่ บรรลุธรรมได้หมดเลย เพราะใน พระไตรปิฎกนะครับพระอรหันต์ในกาลก่อนเนี่ยนะท่านเดินจงกรมเนี่ยท่านก็บรรลุธรรมก็มีนะ ในท่าเดินเนี่ย ส่วนก็คือยืนเดินนั่งเนี่ยนะบรรลุธรรมได้หมดเลยนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยอ่านเจอในพระไตรปิฎกว่าในท่านอน นะจะบรรลุธรรมได้หรือเปล่าจำได้ถึงเรื่องพระอานนท์ นะว่าท่าน นะ จะต้องนะเตรียมเข้าสังคายนานะในคืนก่อนที่ท่านจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมท่านก็เดินจงกรมนั่งสมาธิก็ไม่บรรลุธรรมอ่ะ แต่ในระหว่างที่จะเอนตัวลงนอนเนี่ยนะกึ่งนอนนะกึ่งนั่งอะไรประมาณนี้บรรลุธรรมเลยเห็นไหมเพราะนั้นไม่ได้อยู่ที่อิริยาบถ นะครับ แต่ที่สำคัญคือมันขึ้นอยู่กับ การเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่อง นะกำลังของจิตในอินทรีย์ห้าพละห้า นะในเรื่องของสติพละ นะครับในเรื่องของสมาธิพละในเรื่องของปัญญาพละ ที่มีวิริยะพละความเพียรต่อเนื่องของการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยทำอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะเมื่ออินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยมีกำลังเพียงพอ นะในการเจริญสติปัฏฐานสี่ ก็เกิดการบรรลุธรรม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่ นะติดขัดว่า เดินบรรลุธรรมไม่ได้นะนั่งบรรลุธรรมไม่ได้นอนบรรลุธรรมไม่ได้ นะ หรือว่าอะไรคือคิดไปเองอ่ะจริงๆแล้ว ตามหลักฐานในพระไตรปิฎกเนี่ยบรรลุธรรมได้หมดเลย อิริยาบถไหนก็ได้นะ บรรลุธรรมได้หมดเลย นะมันขึ้นอยู่กับว่า บุคคลผู้นั้นน่ะเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่องหรือเปล่า นั่นก็คือมีวิริยินทรีย์ นะมีวิริยะพละเนี่ยต่อเนื่องหรือเปล่าในการเจริญสติ ทำให้เกิดสตินทรีย์เกิดสติพละ เกิดสมาธินทรีย์เกิดสมาธิพละเกิดปัญญินทรีย์เกิดปัญญาพละ นะที่สามารถเจริญโพชฌงค์เจ็ดนะธรรมวิจยะ นะวิจัยธรรมะนะจนกระทั่งอริยมรรคแปดเนี่ยบริบูรณ์ ก็จะเกิดการบรรลุธรรมได้ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ กำลังจิตกำลังใจ นะการเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่อง นะคือต้องมีความเพียรไง นะถ้าเกิดคนที่ไม่มีความเพียรแล้วอะนะ ขี้เกียจนะขี้เกียจนะหรือไม่ก็ เขาเรียกอะไรไม่ไม่ทำต่อเนื่อง นะ เขาเรียกว่ารั่ว นะสติรั่วสมาธิรั่วปัญญารั่วในระหว่างวันรั่วเยอะๆนะปฏิบัติไปสิบปีจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนปฏิบัติแค่เดือนเดียว นะแล้วเป็นแบบเขาเรียกกรรมฐานรั่วนะ ก็คือปฏิบัติแล้วสติมันรั่วบ่อย นะในระหว่างวันเนี่ยเอาจริงๆมีสติอยู่นะไม่ถึงสามสิบนาทีหรือชั่วโมงนะ ที่เหลือระหว่างวันนี้รั่วไปหมดเลยรั่วไปกับความเพลินในการดูรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะการดูการฟังอ่ะนะเพลินไปในกามอ่ะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือว่าหลงไปในความคิดนะหลงไปในการโกรธเกลียด นะหลงโลกไปอ่ะนะหลงภายนอกไป หลงโกรธเกลียดนะหลงรักหลงชัง หลงไปในความคิดนะ เขาเรียกว่าเกิดความฟุ้งซ่านไปในอดีตบ้างอนาคตบ้างมันไม่อยู่ปัจจุบันมันไม่เห็น เอ่อเขาเรียกว่า กายเวทนาจิตธรรมนะที่ปัจจุบัน นะเพราะมันมีสตินะสติก็คือการรู้ตัวที่ปัจจุบันนะมันไม่มีสติอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรม นะมันก็ไม่สามารถทำให้จิตมีกำลัง นะจากความเพียร นะจากสติจากสมาธิจากปัญญาได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญเนี่ยมันจึงไม่ใช่อยู่ที่อิริยาบถ นะว่าต้องนั่งนานเดินนานยืนนาน นะครับหรือว่านอนนานมันไม่ใช่อยู่ที่อิริยาบถ มันอยู่ที่ว่า นะอิริยาบถที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย นะมีสติรู้อยู่หรือเปล่า นะมีความเพียรในการเจริญสติ นะความเพียรที่พูดถึงก็คือในสัมมัปปธานสี่ ตอนนี้เราเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเรามีสัมมัปปธานสี่ นะมีอิทธิบาทสี่นะในการที่เขาเรียกว่าจดจ่อดู ดูจิตนะอยู่หรือไม่นะ ถ้ามี นะสติจดจ่อนะดูจิตอยู่นะอย่างต่อเนื่องด้วยความเพียรเนี่ย นะกำลังของจิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะมีกำลังสมาธิกำลังปัญญาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งก็จะเกิดการบรรลุธรรมขึ้น นี้ตามตำรานะนะกล่าวกันก็จะเกิดการบรรลุธรรมขึ้นก็เหมือนอย่างที่ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าพระ สารีบุตรนะขณะนั้นที่เป็นปริพาชกเนี่ยฟังธรรมก็บรรลุได้เลย เนื่องจากว่าท่าน มีบุญบารมีเก่าอ่ะเนาะ เยอะกว่าชาวบ้านเพราะว่าท่านเป็น อัครสาวกใช่ไหมเบื้องขวามีสติปัญญาเนี่ยแสดงธรรมเหมือนพุทธเจ้าเลยนะ พุทธเจ้ายกย่องไว้นะครับแล้วก็อย่างพระใช่ไหมที่ เจริญสตินะพิจารณานะถึงเรื่องของตานามที่มันเกิดขณะที่รอพบพระพุทธเจ้าอยู่ที่หน้ากุฏิเนี่ย นะก็บรรลุธรรมได้เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับว่าขณะนั้นเนี่ยนะเจริญสติปัฏฐานสี่ต่อเนื่อง นะมีอินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยมีกำลังพอก็เกิดการบรรลุธรรม ใช่ไหมหรือว่าอย่างพระอานนท์เห็นไหม ขณะปฏิบัติไปปฏิบัติไปนะบางทีก็ตึงไปหย่อนไปตึงไปหย่อนไปพอถึงทางสายกลางพอดีพอดีกำลังเอนกายลงบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย นะก็ให้เห็นอยู่นะเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือว่า ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่องถูกต้องไม่รั่ว นะจนกระทั่งจิตมีกำลัง นะอินทรีย์ห้าพละห้าที่ที่เพียงพอแก่การบรรลุธรรม ที่เหลือจิตจะเกิดการวิวัฒน์ด้วยตัวเอง นะตามกฎไตรลักษณ์เป็นอนัตตา บังคับเอาไม่ได้นะ มันใครที่บังคับเอาเนี่ยจะกลายเป็นของปลอมหมดเลยนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ